สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเขียนโปรแกรมภาษา C โจทย์มีดังนี้ จงสร้างโปรแกรมแสดงผลค่าเฉลี่ยของตัวเลข 3 จำนวน ที่รับค่าจากคีย์บอร์ด แสดงผลทางหน้าจอ ให้กำหนดประเภทเป็นจำนวนจริง โดยประกาศให้ a คือตัวเลขจำนวนที่ 1 b จำนวนที่ 2 c จำนวนที่ 3 average คือค่าเฉลี่ย 3 ค่าที่รับค่าเข้ามาจากคีย์บอร์ด จากนั้นให้แสดงข้อความ enter number 1 เพื่อให้ผู้ใช้รู้ว่าจะต้องใส่ข้อมูลจำนวนตัวเลขค่าที่ 1 ลงไปจนถึงค่าที่ 3 จากนั้นในส่วนของ average เท่ากับ a บวก b บวก c หาร 3 เป็นค่าการประมวลผลค่าเฉลี่ย ที่ได้จากตัวเลข 3 ค่าที่รับเข้ามา Printf เป็นการแสดงข้อมูลผลลัพธ์ค่าเฉลี่ยทั้งหมด ที่เก็บไว้ในตัวแปร average ค่ะ เมื่อจบพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ ไปที่ไฟล์ Save As แล้วก็ตั้งชื่อค่ะ แล้วก็เปลี่ยนนามสกุลเป็น .c แล้วก็ไปที่ execute compile ค่ะ เมื่อถูกต้องนะคะจะขึ้นแบบนี้ แล้วก็ไปที่ execute แล้วก็ run แล้วเราก็ใส่ตัวเลขค่ะ 3จำนวน 3 ค่านะคะ ค่ะ ถ้าเกิดขึ้นแบบนี้ก็คือโค้ดถูกต้องค่ะ ค่ะ แล้วก็จบการทำงานเพียงเท่านี้ค่ะ